นี้
อะไร
อะไร งานใกล้ๆนี้มีอะไรบ้าง
งานใกล้ๆนี้
ใกล้เลย
งานใกล้ๆนี้ มี
งาน
งาน
พิเศษ
พิเศษ
ขอบคุณเทวาการประจำปีค่ะ
ไม่
ไม่ใช่โอ้ยเดือน
งานประจำปี
ปกติ
ปกติ
โอ้ยใกล้ๆเดือนพฤษภาก็มีให้งานอ๋องานอาเจ็ดอาแปด
งานพิเศษใกล้ๆนี้มีงานพิเศษอะไรไหม
งานจนงงแล้วนะ
ไม่
ไม่ใช่
ไปอุดรหรือเปล่า
พฤษภา
ไม่ใช่
ก็
โซ่เหรอ
กี่
กี่รอบ
รอบ กี่หนแล้ว
กดคิวได้กี่รอบกี่หนนะคะ
เขาไปตามครับ
เก่งจัง
งานใกล้ๆนี้ก็มี
ถาม
ตั้งเจ้าที่ค่ะอาจารย์
ไม่เกี่ยว
ไม่
ไม่ใช่
งาน
งาน
อ๋อ
พิเศษ
งานพิเศษ
งานไอ้นั่นนะ
ถึงโทษเหรอ
อังอัง
จีนเหรอ
งาน
กิก
อ๋องาน
อังกิกเสีย
งาน
งานเรา
เสียอ้วงไงอัญเชิญอังกิกเสียเสียอ้วง
หุย
คุย
นะ
คุย หวยอ่ะ หวย
งาน
ช่วยเหรอ
หวย
หวย
หวยตัว ที่มีตัวเหมือนตัวหาตัวห้า
จีน
หวย
จีน โคนทะปูทะเล จน ลืม หมด
ลืมว่าเหลายิ่งเหลายิ่งกินเก่ง เข่าเน่า
ถามเรื่องปัญหาในสิ่งของพ่อครับ
ชาสิ
งานใกล้ๆเหรออันหนูคิดก่อนว่างานอะไรดีคะ
วิว
ปัญหาหนี้สินของพ่อรวมทั้งของปัญหาต่างๆในบ้าน
ดูนี่ก่อน
จะดีขึ้นหรือไม่ แล้วก็บ้านที่ชัยนาทควรเก็บไว้ดีหรือว่าขายดีครับ
หวยไง
ส่วนบ้านที่นครสวรรค์มีอะไรที่ต้องแก้ไขปรับปรุงหรือไม่
เสียงตึง
เชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือไม่
ตึงตึงหวยไง
ปัญหาทางการเงินภายในครอบครัวจะดีขึ้นหรือไม่
เสีย
และในปีหกเก้าชะตาชีวิตจะเป็นอย่างไร
ตึง
ควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหม การงานจะดีไหม แล้วก็เรื่องของแฟนอาจารย์ตรวจพบก้อนเนื้อที่เต้านมจะเป็นเนื้อร้ายหรือไม่ และต้องดูแลตัวเองเป็นยัง แล้วก็ตัวเองเป็นลมพิษ เรื้อรังอาจารย์จะมีโอกาสหายเป็นปกติไหม ให้อาจารย์ชี้แนะครับ
เสียหวย
เรื่องสุขภาพพ่อแม่
เสียหวย
และคนในบ้านต้องมีอะไรให้ระวังไหมครับ ถ้าข้า โยนไป เทียนฟ้า เขาจะ โกรธข้าไหม
ไม่โกรธครับ
ไม่โกรธหรอกค่ะพระอาจารย์เพราะเขารับรักษาตลอด
ไม่โกรธครับอาจารย์
ลมพิษ ต้องลงเข็ม
ฟังเทศเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
มัน คือระบบเลือด กับ ลมปราณ ทำให้ ตัว เอง
เสีย
เก่งเอาเก่ง เกิน
เป็นมาสองปีแล้วครับกินยาฝรั่งก็ไม่ค่อยหาย
ยาฝรั่ง คือ กด เข็ม คือ จัด ทิศทาง ให้เป็น ระยะ เป็นระบบ
คือไปไปที่เตียงฟ้า
องศาหัวเทียงฟ้า กิน คู่ฝรั่ง
กินอะไร
กินคู่ฝรั่ง
กินของฝรั่ง
คู่ยาฝรั่ง ส่วนเมีย ปี
ปีชวดครับ
ชงนะ
จะเป็นก้อนร้ายนะครับเนื้อจะมีเจอศูนย์จุดประมาณเกือบหนึ่งเซนนะครับ
มาไหม
มาไหม
ไม่มา
ปิด ปิดเสียงครับ
เสียงให้หน่อยครับ